สบายดี กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งต่างประเทศเนาะ กะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวต้อมบ่าวลาว channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้กะมาพบกับบ่าวต้อมคือเก่าเนาะ เวลาประมาณ 5 โมงแล้วพี่น้อง ถือว่าสิค่ำๆ มื้อนี้บ่าวต้อมกะตัดผมเนาะ ตัดผมใหม่ เกียมเซ็งพี่น้อง ตัดสั้นแท้สั้นว่า จนบ่มีผล จนบ่จับก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังแต่ทางเทิง ถือว่าเกียมสิเซ็งเนาะ ช่วงนี้บ่าวต้อมกะเกียมสิเซ็งเนาะ ถือว่ามามื้อนี้กะบ่าวต้อมสิมาขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเนาะ ทางต่างประเทศ หรือว่าทางฝั่งลาวเนาะ จั่งใดบ่าวต้อมกะขอบบุญขอบคุณเกี่ยวกับคอมเมนต์ หรือว่าเกี่ยวกับการเข้ามาติดตามช่องบ่าวต้อมเนาะ กับผู้ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับการเฮ็ดยูทูบของบ่าวต้อมเนี่ย บ่าวต้อมกะเห็นคอมเมนต์ บ่าวต้อมกะดีใจ บ่าวต้อมกะเลยอยากมาขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเสียงดังแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เขาอ้ายน้องตีบานอยู่ข้างๆ พี่น้อง จั่งใดบ่าวต้อมกะขอโทษขออภัยเกี่ยวกับเสียงที่ว่ามันบ่เหมาะสม คำบางคำที่มันบ่เหมาะสม บ่าวต้อมกะต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนสิมาขอบบุญขอบคุณ บ่าวต้อมสิเว้าหน่อยหนึ่งเนาะ บ่าวต้อมกะเห็นเพิ่นคอมเมนต์เนาะ เกี่ยวกับบ่าวต้อมเฮ็ดคลิปเนาะ เฮ็ดคลิปลาบหมากจองเนาะพี่น้อง พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่า หมากจองคือหยังวะ ทางฝั่งไทยเอิ้นหยัง ภาษาไทยเอิ้นจั่งใดวะ หมากจอง อันนี้บ่าวต้อมก็บ่ฮู้เนาะ จั่งใดบ่าวต้อมก็ขอโทษเนาะ ที่ว่าบ่าวต้อมยังบ่ฮู้เนาะ บ่าวต้อมก็ไปถามเขาว่า ภาษาไทยหมากจองนี่เอิ้นจั่งใดวะ แต่เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็ยัง เดี๋ยวบ่าวต้อมสิถามคนอื่นเนาะ บ่าวต้อมถามเอื้อยบ่าวต้อม เอื้อยบ่าวต้อมก็บ่ฮู้เนาะ แล้วบ่าวต้อมสิถาม หรือว่าบ่าวต้อมสิค้นหาเนาะว่าหมากจองอยู่ไทยเอิ้นจั่งใด แล้วบ่าวต้อมสิไปตอบคอมเมนต์เพิ่นนี่ บ่าวต้อมยังบ่ทันตอบเนาะ บ่าวต้อมมาเฮ็ดคลิปก่อน บ่าวต้อมสิเฮ็ดคลิปขอบบุญขอบคุณเพิ่นก่อน แต่บ่าวต้อมก็เห็นคอมเมนต์หว่างแลงๆ แล้ว หว่างค่ำแล้ว บ่าวต้อมไปเข้าไปเบิ่งเห็นในช่องบ่าวต้อมว่าหมากจองคือหยังวะ บ่าวต้อมก็บ่ฮู้เนาะ ภาษาไทย บ่าวต้อมแฮงบ่เก่งภาษาไทยนะพี่น้อง จั่งใดบ่าวต้อมก็ขอโทษเนาะ FC เนาะ แต่คอมเมนต์ที่สองเนาะ บัดนี้เพิ่นว่าเป็นลุงเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าลุงอยู่เป็นคนไทยเด้อ เพิ่นว่า บ่าวต้อม ถ้าว่าบ่าวต้อมเขียนภาษาไทยบ่ถืกก็แม่นให้โทรหาติดต่อหาเพิ่นเนาะ เพิ่นเอาเบอร์ให้บ่าวต้อมเนาะ จั่งใดบ่าวต้อมก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่ว่าเพิ่นให้คำชี้นำบ่าวต้อมเนาะ บ่าวต้อมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ແລ້ວກະມີ FC ເພິ່ນຄອມເມັນມາເນາະ ເພິ່ນວ່າ ບ່າວຕ້ອມເປັນທະຫານບໍ່ ບ່າວຕ້ອມເປັນທະຫານ ໃຫ້ບ່າວຕ້ອມຖ່າຍຊີວິດທະຫານໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ອັນນີ້ກະບ່າວຕ້ອມກະຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ ວ່າບ່າວຕ້ອມກະຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນເປັນຄວາມລັບເນາະ ມັນເປັນຄວາມລັບ. ບ່າວຕ້ອມກະຊິຖ່າຍເທົ່າທີ່ບ່າວຕ້ອມຖ່າຍໄດ້ເນາະ ຖ່າຍຕາມສວນຜັກຕາມຫຍັງບໍ່. ອັນນີ້ກະບ່າວຕ້ອມກະຂໍໂທດທາງ FC ເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ຄອມເມັນຖ່າຍກ່ຽວກັບທະຫານ ບ່າວຕ້ອມຂໍໂທດ ແຕ່ວ່າເປັນຄວາມລັບເພິ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍ. ແຕ່ວ່າມື້ບ່າວຕ້ອມເສັງແລ້ວ ບ່າວຕ້ອມຮັບໃບປະກາດນີ້ ບ່າວຕ້ອມຍັງຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບ່າວຕ້ອມຊິຖ່າຍຕອນຊ່ວງທີ່ບ່າວຕ້ອມເສັງແລ້ວເນາະ ຊ່ວງທີ່ບ່າວຕ້ອມເສັງແລ້ວ ບ່າວຕ້ອມຊ້ອມຮັບໃບປະກາດເນາະ ບ່າວຕ້ອມກະຊິໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ບ່າວຕ້ອມໄປຖ່າຍການດຳລົງຊີວິດຂອງທະຫານນີ້ ບ່າວຕ້ອມຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ບ່າວຕ້ອມກະບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເປັນຄວາມລັບຂອງເພິ່ນ ແລ້ວມັນກະຊິຜິດກົດຂອງຢູທູບເນາະ. ຈັ່ງໃດກະບ່າວຕ້ອມກະຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນເນາະ ທຸກຄອມເມັນ ແລະກະທຸກຜູ້ຕິດຕາມເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຕ້ອມຕັ້ງແຕ່ 40 ຄົນເນາະ ຈົນວ່າຮອດປັດຈຸບັນນີ້ຮອດ 200 ຄົນແລ້ວ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເນາະ ຄອມເມັນ ແລະກະຄອມເມັນທີ່ວ່າທາງລຸງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ເພິ່ນຄອມເມັນມາໃຫ້ບ່າວຕ້ອມໂຫຼດແອັບພາສາໄທມາເນາະ ບ່າວຕ້ອມກະຊິລອງເຮັດເບິ່ງເນາະ ແລະເພິ່ນກະໃຫ້ເບີເນາະ ບ່າວຕ້ອມກະດີໃຈເນາະ. ຄືຄູ່ມື້ນີ້ບ່າວຕ້ອມກະດີໃຈທີ່ວ່າມີ FC ທາງຝັ່ງໄທ ທາງຕ່າງປະເທດ ແລະທາງຝັ່ງລາວເນາະ ເຂົ້າຄອມເມັນຊ່ອງບ່າວຕ້ອມ ບ່າວຕ້ອມກະດີໃຈເນາະ. ແຕ່ບ່າວຕ້ອມກະຊິສູ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປຈົນວ່າຜ່ານກົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະຄົນຕິດຕາມບ່າວຕ້ອມກະຖືວ່າຍັງໄກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫາກະໄດ້ປະມານ 200 ເຫຼືອອີກປະມານ 800 ກະຊິຮອດ 1000 ກະຊິໄດ້ຜ່ານກົດ ຫຼືວ່າຜູ້ຊົ່ວໂມງການເບິ່ງກະຖືວ່າຍັງດົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິຮອດ 4000 ຊົ່ວໂມງກະປະມານ ຖືວ່າບ່າວຕ້ອມກະຍັງແນມບໍ່ເຫັນ ແຕ່ວ່າບ່າວຕ້ອມກະຊິບໍ່ທໍ້ ບ່າວຕ້ອມກະເຫັນຄອມເມັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕ້ອມກະດີໃຈ ບ່າວຕ້ອມກະມີແຮງສູ້ນະພີ່ນ້ອງ ມີແຮງສູ້ກະຢາກເຮັດຄລິບນັ້ນອັນນີ້. ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ບ່າວຕ້ອມກະບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕ້ອມກະຢຸດ ບ່າວຕ້ອມບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເນາະ. ຄືມື້ນີ້ບ່າວຕ້ອມກະບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເນາະ ບ່າວຕ້ອມກະຊິມາບອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລີຍເນາະວ່າບ່າວຕ້ອມບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເນາະ ເພາະວ່າບ່າວຕ້ອມຊິກຽມສອບເສັງເນາະ ກຽມສອບຫຼືວ່າກຽມເສັງເນາະ ບ່າວຕ້ອມເລົ່າບົດຮຽນເນາະ. ອັນນີ້ກະວັນທີ 14 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທີ່ ບໍ່ແມ່ນ ມື້ນີ້ກະວັນທີ 13 ເນາະ ວັນຈັນເນາະ ມື້ອື່ນກະເປັນວັນຄານ ວັນທີ 14 ວັນພຸດວັນທີ 15 ບ່າວຕ້ອມເສັງ 5 ມື້ເນາະ ພຸດ ພະຫັດ ສຸກ ແລ້ວກະຈັນ ຄານເນາະ ຮອດວັນທີ 22 ແລ້ວບ່າວຕ້ອມກະຊິໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕ້ອມກະຊິໄດ້ມີເວລາເຮັດຄລິບ. ຊ່ວງນີ້ບ່າວຕ້ອມບໍ່ມີເວລາ ບ່າວຕ້ອມຍັງເລົ່າບົດຮຽນ. ຈັ່ງໃດບ່າວຕ້ອມກະຂໍໂທດຄຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆ ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ວ່າບ່າວຕ້ອມບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮັບຊົມເນາະ. ຈັ່ງໃດກະວັນທີ 22 ພຸ້ນແຫຼະ ບ່າວຕ້ອມຊິເລີ່ມເຮັດຄລິບ. ຖ້າວ່າຊ່ວງບ່າວຕ້ອມຊິເສັງນີ້ ບ່າວຕ້ອມມີແນວດີໆ ບ່າວຕ້ອມມີຄລິບແນວດີໆ ກ່ຽວກັບການເຮັດຢູ່ຄົວກິນອີ່ຫຍັງ ບ່າວຕ້ອມຊິຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະເອົາສັ້ນໆ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດบ่าวต้อมกะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวต้อม และกะเข้ามารับชมรับฟังคลิปบ่าวต้อมแต่ต้นจนจบเนาะ บ่าวต้อมกะขอขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมกะสิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใด บ่าวต้อมกะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมขอกล่าวคำว่า สบายดี บาย